เกมนันทนาการไหนบ้างที่สามารถเล่นออนไลน์ได้มีหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ ผมไทม์นเรศเสวิกานะครับจากเพจ Timeshare นะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการสอนเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบ่งปันในเรื่องของกิจกรรมนันทนาการก็แล้วกัน กิจกรรมนันทนาการที่อยากจะมาแชร์วันนี้น่าจะเป็นลักษณะของเกมที่เอาไว้เล่นตอนที่เราสามารถเป็นออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็ผมก็ได้กิจกรรมนี้ผม adapt มาจากกิจกรรมทั่วไปกิจกรรมที่เล่นทั่วไปฮะก็เลยรู้สึกว่ามันสามารถเอาไปเล่นแล้วก็เอาเอาเคยไปเคยเอาไปเล่นแล้วแล้วก็ได้ผลจริงๆสนุกเหมือนกันครับหลายๆคนอาจจะเล่นเกมนี้แล้วก็ได้ฮะแต่ว่าเอาอาจอาจจะมาแบ่งปันไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาแชร์ในหลายๆเกมหลายๆกิจกรรมวันนี้หนึ่งกิจกรรมที่อยากจะให้ไปเลยครับนั่นก็คือกิจกรรมภูเขาไฟระเบิด ไม่รู้ว่าเคยได้ยินหรือเปล่าภูเขาไฟระเบิดนะครับเป็นกิจกรรมกลุ่มใหญ่นะครับเป็นกิจกรรมที่ผมเอาไว้เล่นสำหรับแบบโอ้โหถ้าในหนังสือของผมนะฮะก็จะเขียนเกี่ยวกับกิจกรรมไว้สามระดับก็คือระดับเบาระดับกลางระดับหนักนะกิจกรรมภูเขาไฟระเบิดเนี่ยเป็นกิจกรรมระดับหนักระดับที่เล่นแล้วแบบชุลมุนอูอลหม่านโอ้ยนะฮะหัวชนกันนะพูดง่ายๆนะฮะและก็รู้สึกเป็นกิจกรรมที่สนุกเหมือนกันแล้วก็สามผมก็รู้สึกว่ามันสามารถที่จะเอามาใช้กับการสอนออนไลน์ได้เช่นกัน นะครับวิธีการเล่นของกิจกรรมภูเขาไฟระเบิดนั่นก็คืออันดับแรกเลยครับอาจารย์จะต้องอ่าเวลาเล่นใช่ไหมเวลาเราเล่นกิจกรรมนันทนาการออนไลน์เนี่ยอาจารย์จะต้องมี energy หน่อยนะ อย่ามันจะเล่นเอาทุกคนเล่นกิจกรรมภูเขาไฟระเบิดไม่ใช่นะ <laughs> มันจะต้องมี energy นิดนึงทำยังไงก็ได้ให้รู้สึกเขาถึงพลังให้นักเรียนรับรับรู้นะฮะแล้วก็กิจกรรมนี้มีเงื่อนไขสองเงื่อนไขครับหนึ่งเปิดกล้องสองเปิดไมค์นะครับสอง หนึ่งเปิดกล้องสองเปิดไมค์นะครับไม่ต้องปิดไมค์เด็กๆนะครับเราจะเปิดไมค์ทุกคนให้ทุกคนอ่าทุกคนมีวันนี้มีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจะเล่นวิธีการเล่นก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมพูดว่าหรือครูพูดว่าภูเขาไฟระเบิดให้ทุกคนตอบพร้อมกันครับว่าระเบิดอะไรยกตัวอย่างเช่นภูเขาไฟระเบิดหลายๆคนก็ตอบว่าระเบิดอะไรระเบิดอะไรคือเน็ตเราแต่ตามเน็ตนะเน็ตช้าก็จะช้าๆหน่อยแล้วว่าพออาจารย์บอกว่าระเบิดขวดน้ำ อ่าเด็กทุกคนครับจะต้องวิ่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 งไปหาขวดน้ำมาคือวิ่ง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 ไปหาขวดน้ำมาอาจารย์ก็พอคนสุดท้ายแล้วก็อาจจะแบบจับคนสุดท้ายเป็นต้นแล้วก็รอบต่อไปอาจารย์อาจจะบอกว่าภูเขาไฟระเบิด ใช่ไหมเด็กก็จะบอกถามแต่ว่าระเบิดอะไรอาจารย์ครูหรืออะไรก็ผมเรียกเขาเรียกอาจารย์ก็แล้วกัน <laughs> จะงงทำไมวะอาจารย์ก็บอกว่าระเบิดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะระเบิด โทรศัพท์ <laughs> เขาอาจจะเอาโทรศัพท์มาเลยก็ได้หรือระเบิดสิ่งของที่เป็น สีแดงอย่างเงี้ยเขาก็ต้องไปหาสิ่งที่มันเป็นสีแดงมาเป็นต้นนะฮะ กิจกรรมนี้สนุกตรงที่ว่าอาจารย์จะก่อนที่อาจารย์จะเล่นอาจารย์จะอาจารย์จะต้องสร้าง engagement หรือพลังหรือว่าทำให้เด็กๆตื่นตัวนะครับพอเล่นเสร็จแล้วเนี่ยวิธีการจะทำให้กิจกรรมนี้สนุกมากขึ้นก็คือการนับถอยหลังครับ นับถอยหลังก็คืออาจารย์นับภูเขาไฟระเบิดระเบิดอะไรระเบิดแม่ <laughs> สมมติระเบิดระเบิดได้นะระเบิดแม่ไงทุกคนวิ่งวิ่งไปหาแม่อาจจะเป็นประเด็น ประเด็นนิดๆนะฮะอาจจะเป็นแบบเรื่องอะไรก็ได้ก็แล้วกัน สมมติแม่เนาะเอาแม่มาหน้ากล้องปุ๊บเสร็จแล้วทำยังไงเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะนับก่อนพอให้เด็กไปวิ่งแล้วอาจารย์นับสักสิบ เก้า แปด เจ็ดคนสุดท้ายมาอาจจะเป็นแบบการทำโทษเล็กๆน้อยๆหรือว่าใครที่มาคนแรกได้รางวัลอะไรพวกนี้นะฮะได้คะแนนพิเศษอะไรพวกนี้ก็จะช่วยให้การอ่าการเล่นกิจกรรมนี้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับแต่สิ่งสำคัญสำหรับนันทนาการเลยคืออาจารย์จะต้องกล้าเล่นนะ มันจะต้องกล้าเล่นและอาจารย์จะต้องอยู่ในสถานที่ที่เล่นได้นะฮะภูเขาไฟระเบิดเนี่ยมันเป็นเรามันเป็นกิจกรรมต่างประเทศเขาก็เล่นนะฮะแล้วก็ขอเรียกจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรละแต่ว่าเขาเล่นเหมือนกันนะครับแล้วเป็นกิจกรรมที่สนุกแล้วก็อาจารย์สามารถเล่นได้ ในหลายๆประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของอะไรอาจารย์ระเบิดไปเถอะครับสักละ สามสี่ รอบมีอาจารย์คนหนึ่งที่เข้าคอร์สนันทนาการออนไลน์ของผมแล้วก็เอาไปใช้อาจารย์อาจารย์บอกว่าภูเขาไฟระเบิดระเบิดอะไรระเบิดท้องฟ้าอย่างเงี้ยให้เด็กๆก็คือเด็กๆต้องวิ่งๆออกไปนอกบ้านแล้วก็ให้ดูท้องฟ้าของแต่ละบุคคลซึ่งก็น่าสนใจมากๆแล้วดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า กิจกรรมภูเขาไฟระเบิดจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะทำให้การเล่นหรือว่านันทนันทนาการออนไลน์ได้อย่างสนุกสนานครับสำหรับวันนี้ Timeshare นะครับ กิจกรรมเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะพยายามนะครับเอากิจกรรมนันทนาการที่สามารถเล่นในออนไลน์ได้มาให้อาจารย์ทุกๆท่านในช่วงนี้ของตัวเองที่ต้องอยู่ในออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้ครับผม Timeshare นเรศเสวิกาครับแล้วเจอ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้แค่นี้แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ